เอาทีนี้ไปแค่ข้อนค่ะก่อนหน้านี้ที่เราได้แหลกข้าวนะที่ว่าไฟไหม้ป่าพรุควนเคร็งนั่นเองนะคะต้องบอกว่าตอนนี้ด้วยอากาศที่มันร้อนจัดแล้วก็พื้นที่แห้งแล้งค่ะก็ส่งผลให้เกิดไฟไหม้ป่าพรุควนเคร็งเจ้าหน้าที่ก็แรงจะเข้าควบคุมพื้นที่ค่ะไม่ให้ไฟเนี่ยลุกลามขยายวงกว้างค่ะ
ครับ อืม
เรื่องนี้ค่ะนายนิสิตตรการผาสกุลค่ะหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าพรุควนเคร็งตำบลการะเกดอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชรับแจ้งว่าตรวจพบกลุ่มควันไฟค่ะในบริเวณพื้นที่ตำบลส่วนล่วงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชในพื้นที่เขตเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ่อลอก็ได้มีการประสานกำลังเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าพร้อมกับเครือข่ายอาสาสมัครในพื้นที่เข้าไปยังพื้นที่จุดเกิดเหตุค่ะก็พบมันที่เราเห็นเลยค่ะไฟป่ากำลังโหมไหม้แล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าในพื้นที่เนี่ยอากาศมันร้อนจัดแล้วมันก็แห้งแล้งกันค่ะโดยไฟป่าไหม้ลุกลามแล้วก็สร้างความเสียหายไปแล้วไม่ต่ำว่าสามสิบรายค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็แรงกันและฉีดน้ำสกัดไม่ให้ไฟป่ามันขยายวงกว้างออกไปพร้อมทางมีการติดตามแล้วก็เฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
อืม อืม ครับ ก็มาถูกปีส่วนอีกจุดหนึ่งที่บริเวณบ้านทางพูนอำเภอเฉลิมเฉลิมพระเกียรตินะครับรอยต่อกับตำบลบ้านควนพังอำเภอร่อนพิบูลก็ได้เกิดไฟป่ากำลังลุกลามอย่างรวดเร็วเนื่องจากสภาพในพื้นที่เป็นวัชพืชปกคลุมอย่างแน่นหนานะครับเป็นเชื้อไฟอย่างดีบวกกับเกิดลมกระโชกเป็นระยะระยะนะครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งกันแนวกันไฟป้องกันการลุกลามไปยังพื้นที่ของชาวบ้านที่มีพื้นที่ติดกันป้องกันความเสียหายโชคดีที่ปริมาณน้ำในลำคลองมีค่อนข้างมากจึงสามารถควบคุมไฟได้อย่างทันท่วงทีนะครับสูบขึ้นมาฉีดน้ำเลย
อืม อืม อืม
ในขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้เร่งดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำและสูบเติมน้ำเข้าป่าพรุควนเคร็งอย่างต่อเนื่องพร้อมทางประสานกรมทรัพยากรน้ำบาดาลตรวจสอบพื้นที่และความเหมาะสมเพื่อจะดำเนินการขุดเจาะน้ำบาดาลในพื้นที่เสี่ยงพร้อมทางเร่งทำแนวกันไฟในพื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆพร้อมทางสำรวจพื้นที่ทางเม็ดเพื่อประเมินสถานการณ์รวมไปถึงประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบช่วยกันรักษาพื้นป่าเห็นถึงความสำคัญและผลกระทบหากเกิดไฟป่าขึ้นนอกจากนี้ให้ช่วยกันแจ้งเตือนหากพบเห็นหรือว่าเบาะแสผู้ที่เข้าไปลักลอบจุดไฟในพื้นที่ป่าพรุด้วยนะครับ
ค่ะรวมไปถึงก็ได้ฝากย้ำเตือนพี่น้องประชาชนค่ะให้ร่วมกันเฝ้าระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรมที่จะเป็นสาเหตุให้เกิดไฟป่าค่ะไม่ว่าจะเป็นการเผาขี้หญ้าหรือว่าตอซังข้าวการทิ้งก้อนบุหรี่หรือว่าอะไรก็ตามที่ว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นเชื้อไฟบริเวณริมข้างทางค่ะถ้าจำเป็นต้องจุดไฟหรือว่าเผาขี้หญ้าเนี่ยก็ต้องควบคุมต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต้องมีแผนป้องกันกันว่าถ้าจุดไปแล้วไฟมันลุกต้องทำผันพรื้ทางที่ดีอย่าเพิ่งจุดนะตอนนี้หน้าร้อนอากาศมันแรงแห้งกันนะนะคะ
อืม ครับ อืม